ซึ่งก็ต้องขอโบกมือ bye bye ทุกคนกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ละกันนะครับผมสำหรับโอกาสหน้านะครับใน ID นี้เนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีรหัสใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel นะครับผมซึ่งเลเวลทุกคนลองโฟกัสที่มุมซ้ายบนนะครับบางคนอาจจะไม่โฟกัสเนาะแต่ใครที่โฟกัสนะครับจะรู้สึกว่าทำไมผมเวลลดลงมานะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับนี่เป็นรหัสใหม่ของผมละกันนะครับผมซึ่ง รหัสนี้นะครับผมเราก็ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสิ่งที่เราซื้อมาเลยนะครับผมทำไมถึงผมซื้อมานะครับเพราะว่ารหัสนี้นะครับมีตัวละครที่เรายังไม่ได้รีวิวเยอะแยะมากมายนะครับผมเลยผมรู้สึกว่าเอารหัสเนี้ยมาปั้นน่าจะไปได้ไกลแล้วก็มีตัวละครรีวิวด้วยนะครับผมอย่างเช่นโอบาไนรวมถึงเนซึโกะจังนะครับผมก็ได้รีวิวด้วยและรหัสนี้นะครับผมเราไปได้ไกลแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราอยู่อันดับที่2นะครับผมซึ่งถามว่าผมมาเล่นรหัสเนี้ยผมกล้าพูดได้เลยนะอยู่อันดับ2ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ตก <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับผมแต่ที่เราซื้อมานะครับผมเล่น2 ID เลยเพราะอย่างที่บอกไปข้างต้นเลยครับเราอยากจะรีวิวตัวละครนะครับผมแบบใหม่ๆด้วยนะครับผมเพราะว่าการที่เก็บแล้วมันนานนะครับผมอาจจะเอารหัสนั้นนะครับยังเล่นอยู่นะทุกคนนะไม่ได้ขายหรือไม่ได้เลิกเล่นนะครับรหัสนั้นผมอาจจะเป็นการที่รีวิวตัวละครไปนะครับแต่รหัสนี้อาจจะรีวิวตัวละครด้วยแหละแต่ในการที่แลกตัวละครเนี่ยเราจะแลกตัวละครที่พัฒนาไปได้ไกลและเติบโตรหัสเราได้อย่างเช่นขึ้นดาวลุงได้2ดาว3ดาวลุงได้นะครับแต่รหัสเก่าเนี่ยเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องรีวิวหลายๆตัวละครเว้ยเลยผมรู้สึกว่าว่ะเราก็ลองซื้อรหัสมาเลยละกันนะครับซึ่งรหัสเนี้ยมันก็สวยดีนะครับแล้วมีตัวละครที่ยังไม่ได้รีวิวผมก็เลยเลือกรหัสนี้นะครับซึ่งถามว่าเล่นเองได้ไหมมันเล่นได้ทุกคนแต่มันนานมากๆกว่าจะถึงขั้นนี้นะฮะเลยผมรู้สึกว่าซื้อเองน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับผมก็เลยเลือกที่จะซื้อรหัสนี้มานะครับผมก็เลยเลือกเอารหัสนี้เนี่ยเป็นรหัสหลักละกันนะครับต้องขอพูดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับเราจะเอาพวกตั๋วแต้มคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยแลกตัวละครในทีมเราเว้ยเราจะไม่แลกมั่วๆซั่วๆเพื่อมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับจะมีรีวิวมาแน่นอนนะครับผมแต่เป็นรหัสนั้นนะครับผมรหัสรองของเราเนาะซึ่งรหัสนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็จะมีกิยูร่างชุดวอร์มนะครับผมแล้วก็คิวจูโร่ร่างสายรุ้งนะครับ <laughs> ร่างสายรุ้งอะไรวะร่างถึกร่างสายรุ้งหลอนไปแล้วโอบาไนนะครับผมแล้วก็คิวจูโร่ร่าง damage นะครับผมแล้วก็เนซึโกะจังนะครับผมและตัวละครสำรองนะครับก็จะเป็นชิโนบุนะครับผมซึ่งทั้งหมดเนี่ย6ตัวละครนี้เนี่ยผมก็จะเป็นตัวละครหลักนะครับและก็จะมีตัวละครซุ่มปั้นอยู่1ตัวละครนะครับผมก็จะเป็นดาคินะครับผมซึ่งในอนาคตผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้จะมายืนทีมหลักเราแน่นอนนะครับผมรอติดตามกันได้เลยนะฮะก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับผมมารีวิวเจาะลึกด้วยนะครับแต่ผมขออนุญาตแล้วครับยังไม่รีวิว skill ตัวละครที่ยังไม่เคยพูดเพราะว่าผมอาจจะแยกเป็นคลิปๆไปนะครับผมของแต่ละตัวละครเนาะมันจะได้ไม่ยาวนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะโอเคเริ่มที่กิยูนะครับผม เรานะครับผมก็จะใส่ของนะครับผมเป็นพวกอันนี้ครับผมเรื่อง damage ต่างๆนะครับผมซึ่งถามว่าศิลา full ยังสำหรับผมก็ยังไม่ค่อย full มากนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเปิดของให้ดูเรื่อยๆทุกตัวละครละกันนะครับผมเรื่องพวก อุปกรณ์นะครับผมกาศิลานะครับยังไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมต้องไปปรับไปเปลี่ยนนิดนึงละกันนะครับผมน่าจะใช้เวลาหลายสัปดาห์หลายเดือนพอสมควรนะครับผมกว่าจะปรับของได้เนาะผมกล้าพูดได้เลยนะครับน่าจะเสียเวลาพอสมควรนะครับและตัวละครใหม่ๆเนี่ยอาจจะรีวิวนะให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะรีวิวแน่นอนนะครับรหัสเก่าอย่างที่บอกไปนะครับผมไม่ขายนะครับผมแต่อาจจะขายแหละในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ขายละกันนะครับอาจจะเก็บไว้รีวิวเป็นตัวละครทีมรองละกันนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ นี่ครับผมก็จะเป็นตัวละครคร่าวๆละกัน6ตัวละครนะครับผม ซึ่งเรามีโอกาสไปที่1ได้ไหมสำหรับผมนะครับไม่มีทางแน่นอนนะครับเพราะว่าดวงอันดับที่1นะครับผมพลังห่างกับเราคนละโยชน์เลยนะครับผมแต่อันดับที่3กับอันดับที่4เนี่ยเราอาจจะตกมาได้นะครับผมรอตกได้แน่นอนแต่ผมไม่ซีเรียสเรื่องอันดับนะครับผมพูดไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับตกก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ขอแค่ว่าเราได้รีวิวคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแบบสนุกสนุกละกันนะครับผมซึ่งเราก็ถือโอกาสนะครับมารีวิวทีมใหม่ของเราเลยละกันนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยตัวละคร กิยูชุดเอ้ยเราพูดไปแล้วนี่หว่าพูดหลายๆรอบวะคลิปนี้เราพูดมึนๆนะทุกคนนะก็อย่าว่ากันเลยละกันนะครับผมทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็ ไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรนะฮะอ้าวโอเคครับผมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นจังไสครับผมกิยูเปิดมาก่อนโอ้โห speed เราช้ากว่าเขาเหรอเนี่ยเขาเปิดมาอีกรอบนึงครับผมติดป้ายไปทั้งหมด3ตัวละครกันโอ้โหบรรลัยแล้วครับผม speed เราช้ามากแปลว่าทีมเราอาจจะแพ้ทางแล้วโอ้แต่ damage แรงครับผมเรา damage แรงมากแล้วใบไป2ตัวละครครับผม skill ใหม่ไม่ได้อีกรอบนึงนะครับแต่เราจะเสียเปรียบตรงที่เราไม่สามารถใช้ skill ได้ทั้ง3ตัวละครเลย oh my god โอบานาตีธรรมดาไปก่อนแล้วก็เบิ้ลอีกหนึ่งทีนะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับผมเริ่ม turn ใหม่ครับผมพิวเลือดมากันก่อนกิยูเขาได้ skill สับสับสับเรียบร้อยครับผมคิวจูโร่แตกนะฮะ กิยูได้อีกรอบนึงตับตับตับโอเคครับผมรู้เรื่องเลยนะครับชิโนบุ skill ครับโอ้โหลูกนี้เราต้องปรับ speed แน่นอนนะครับผมไม่งั้นเราสู้ใครไม่ได้แน่นอนนะฮะ speed เราช้ามากๆโอ้โหเอื่อยเลยทีเดียวเชียว oh my god กิยูครับผม skill สับไป กิยูแบกสุดๆแต่ก็แบกไม่ไหวครับผมโอเค skill ใหม่อีกรอบนึงครับขอแรงๆคลิกกระจายหน่อยครับผมตายไป1ตัวละครนะครับผมแล้วก็คิวจูโร่เขาสร้างโร่มาทั้งทีมและก็โอ้โหตอนนี้เราติดใบอยู่นะครับดวงซวยไปหน่อยนะฮะบรรลัยแล้วครับผมช็อตนี้จะชนะหรือเปล่าครับผมจะชนะหรือเปล่ากิโยจูโร่เราขอ buff โร่มาคืนนะครับผมขอคืนก่อนแต่น่าจะโดนล้างอยู่แล้วปับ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 โล่หายครับผมปึ๊บ skill มาอุกกาบาตใส่เข้าไปครับผมตีธรรมดาใส่เราโอ้โหติดคีอีกต่างหากบรรลัยน่องแล้วครับผมช็อตนี้ทำได้เพียงแค่รอ skill ใหม่อีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาต skip ไปตอนที่ skill มีเลยละกันโอเคผม skill มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเนซึโกะจังฮิวเลือดเต็มหลอดแบบสดชื่นแล้วก็ติดใบไปอีกแล้วนะครับผมแต่โอบาไนได้โชว์ skill ครับผมมาดูซิว่าจะแรงแค่ไหนครับผมสำหรับโอบาไนนะฮะซึ่งตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมันเอาเราไม่ลงนะครับผมแล้วก็ skill ฟาดไปก่อนนะผมโอ้โห ตอนนี้ติดสถานะ debuff ไป3ไอ้4ตัวละครเลยว่ะแล้ว debuff เขาเยอะมากๆตอนนี้ครับผมแล้วก็มีเน็ตขึ้นมาขัดการเชื่อมต่อไปเล็กน้อย <laughs> พอแล้วลูกพ่อโอเคเนซึโกะทำการฮิวเลือดแบบสดชื่นปึ้มเต็มหลอดครับผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเอาเราไม่ลงนี่คือเสียเปรียบมากๆนะครับถ้าเราตีเราไม่เข้านะครับเพราะว่าเราจะได้ skill แบบรัวๆแบบหนำใจแน่นอนนะครับผม speed เขาเร็วกว่าแต่เขาไม่สามารถปิดเราได้ครับทุกคนนี่เนี่ยนัวนัวหน่อยละกันฝ่ายตรงข้ามเพิ่มโล่มาครับผม ซึ่งอันนี้นะครับผมก็เป็นทีมที่แปลกหน้าแปลกตาผมมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ผมเล่นแต่ทีม speed นะครับไม่ค่อยเล่นทีมแบบตั้งรับแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะฮะทุกคนนะโอ้โหคิวจูโร่เขาปล่อย skill อีกรอบนึงครับผมและบันไลและโอบาไนครับผมขอแรงๆได้ไหมขนาดติดโล่อยู่บึ้มบึ้มบึ้มโอเคตายไปหนึ่งตัวละครนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเราซ้ำโล่มาก่อนอีกรอบนึงครับผมมาดิซึ่งเป็นทีมตั้งรับที่ถือว่าโอเคเลยครับผมฝ่ายตรงข้ามเอาเราไม่ลงเพราะน่าจะมีเนซึโกะจังนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเลยตีเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะเพราะเนซึโกะจังฮิวเลือดแบบสดชื่นมากๆตอนนี้โอ้โหฮิวเต็มหลอดอะไรประมาณนั้นนะฮะทุกคนนะ โอเคผมกิยูเขาสับใหม่รอบนึงนะฮะอกสับมาอีกรอบโอ้โหติดบ้านไปอีก2ตัวละครและก็น่าจะยิงอีกตามเคยแน่นอนนะครับผมแต่ผมดูทรงว่าเราชนะแน่นอนนะครับเราขออนุญาต skip ไปเลยละกันนะฮะกิยูน่าจะแบกที่สุดนะครับผมดูดิ damage นี่คือแบบหนำใจมากๆทั้ง2ทีมเลยนะฮะโอ้โหดูเดือดมากๆนะครับผมซึ่งทีมของเรานะครับก็อย่างที่บอกไปอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเล่นทีม speed มาตลอดเวลานะครับซึ่งรหัสเขาก็เป็นทีมตั้งรับเนาะก็อาจจะดูแบบเบื่อๆกันนิดนึงนะครับแต่ขอเวลาครับไม่เกิน1เดือนนะครับน่าจะเป็นทีม speed แน่นอนนะฮะถ้าอยู่กับผมนะฮะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละครับผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆอยากดูรีวิวตัวละครอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.